นี่คู่มัน
โอ้นับมันหน่อยลงเลย
นี่คู่มันนี่ครับตัวนี้ครับตัวนี้
เออ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ยินเสียงแค้นครับเนี่ย
อ่ะ สวัสดีคร
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บครับ
ับสวัสดีครับสวัสดี
คุณพ่อครับ
อ่ะรายงานตัวนะครับคุณพ่อ
ครับ ผมกะครับสวัสดีครับ ผมกะหมอแคนเนาะครับเนาะหมอแคนกายสิทธิ์ครับ
อ่า
เกิดอยู่บ้านกลางเขาเนี่ย
กายสิทธิ์สายา
แอวหวาน
นี่
แอลหวานแอลหวานจังไดแอลหวานนี่แอลหวานจังได
เอาดู
แอวหวานกับพ่อซ้ำนี่แหละครับ
โอ้
อ๋อโยโยโย
เพราะว่าเขามัน
หวานแล้วสนิทเนาะ
เออ
ครับหวานแล้วเพราะว่ามัน
โอ
แล้วสิเด้แล้วสิ้ก็คักเนาะนี่เนาะ
เออ
หวานเพราะมันหวานตัวมันเนิบ
อ๋อ
เนิบไปเขา
เดี๋ยว
มันเปลี่ยนจังซี่
ผมขออนุญาตเด้อขออนุญาตเลี้ยง
ขาเขาสิ
มันบ่แม่น
อันนี้แอลอันนี้แอลหมุนนี่อันนี้แอลหมุนนี่
โค้งไว้ อันนี้มันคือเอาหมุนเนาะ
แอลหวานมาดิ
เอออ่ะ
ถ้าเขา แดบวัยรุ่น
อ่า
เขามันเฒ่าแล้วเนาะ
สายาแอลหวาน
เออ ฉายาแอลหวานนะครับ
แอวหวานครับครับ
วันนี้ขอเรียนถามคุณพ่อนะว่าเรียนเป่าแคนนี่มาแต่อยู่จักปีมาน้ำไผ่ยังไงครับ
พ่อแม่พี่น้อง
โอ
พอสังเกต้
เรียนเป่าแคนนี่
ครับ
มันบอกง่ายๆเนาะแต่ก่อนเป็นวัยรุ่น
อืม
เป็นวัยรุ่นมีพ่อใหญ่จานค้อนเนาะ
อ๋อ ช่วงไหน
ช่วงอายุ10
อายุ
15 16 ปี
โอ้กำลังดื้อเลยสมัยนี้กำลังซนเนี่ยนั่งอยู่ในไฟขนอง
พอดีพ่อใหญ่ จานค้อนน่ะเราเป่าแคนเราเป่าเป็นได้มวนเลย
ให้อาจารย์ค้อนอยู่ใส่
เนื้อจานค้อนกับของ
บ้านกลางนี่บ่ครับ
บ้านกลางนี่แหละครับ
อ๋อบ้านกลางอ๋อ
พ่อใหญ่จานค้อน
อาจารย์ค้อนนามสกุล
ห่วงใบดี
คงไปดีอ๋อนี่คืออาจารย์หมอแคนเจ้าเนาะ
เอ้ยครับบ้านนี้เราอยาก
อาจารย์ คุณพ่อ
โอ้ยเราเป่าหลักมวนแท้เลย
อ๋อ
บ้านนี้เราซื้อแคน
โอ้
มาเป่าเองเลย
ลองทุนซื้อแค้นหอมนะ
โอ
ซื้อแคนมาเป่า
ไปเฮียนน้ำเล้าแล้วนั่นไปเฮียนน้ำอาจารย์
บ่ได้เรียนเลยฟังซื่อๆว่าเจ้าเป่าจังซั่นจังซั่นก็เอามาเรียนเอาเลย
อืม
นับจะไหนเอาเบิ่งดูนับดูรีมีฟาซอนให้เบิ่งดู
บ่ได้มีอย่างเลยผ
เอาจะไหน
มก็
ช่องแรกนี่ไม่ยังนี่
เห็นเขาปิดอันนี้ผมก็ปิดน้ำบานี่เห็นเขาเป่าผมก็เป่าน้ำจังตัวนี้
อัน มันมีหูมันนี่ หูมันนี่
เป่าเลย
มันตรงกันข้ามกันบ่
เป่าเลยมันสิสลับกันอยู่
ได้หูบขึ้นหูบลงอยู่บ่ครับ
หูขึ้นหูลงแล้วครับมาสั่นมากะบ่นั่นแหละเนาะหูขึ้นหูลงนี่ผมสิเป่าให้เบิ่งนะ
โอ้ บ่ เอา โอ้
เออ
ยอดครับพ่อ ยอดด้วย โอ้
อ่ะอ่ะเออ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  โอ้แอลหวานนี่เลยไหม เออเออ
นี่นะครับ
อ่ ม่วนขนาดครับพ่อแม่พี่น้อง
นี่ความสามารถพิเศษของ คุณพ่อกายสิทธิ์
ครับ
แอวหวานพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าผมเรียนนี่ผมเรียนผู้เดียว
โอ้
หัดเรียนผู้เดียว
โดรีมีฟาซอนนี่
นอนอยู่ผมกับเป่า
เออ
นอนอยู่กับเป่าไปหน้าไปไถหน้าเนาะสมัยก่อนไถหน้าบดไถออกมามาหอด
เป่า
เป่าอย่างเดียว
พ่อแม่พ่อเพิ่นได้แฟนหมอลำนี่ครับแฟนเพิ่นนี่หมอลำนี่ครับนี่
เป่าไปเป่ามากับบ่เป็นเด้บ่เป็นคักปานไหนเป็นพ่อซ้ำใดซ้ำหนึ่งนี่บ่จักฮอดครูมันซ้ำแต่
บ่
เออ
ว่าเป็นแต่ว่านี่ มันบ่เข้าคู่กันทีแรก
อ๋ออ๋อเสียงแรกนี่เสียงแรกที่
บาดนี้ผมเลยฟังเขาเอ๊ะมันการเป่าแคนน่ะมันต้องมีลูกคู่ได้ดิ บ่ดี ลุงเซินเนาะเราเคยเป็นหมอแคนเอกเนาะบัดนี้แล้วเราว่าการเป่าแคนน่ะมันต้องมีคู่เด้
ลุงเซินนี่อยู่ไส
ลุงเซินอยู่บ้านกลางเขานี่แหละครับ
บ้านกลางเพิ่นเคยเป็นหมอลำหมอแคน
เคยเป็นหมอแคนมาเป่ามาตั้งแต่สมัยพูน
อ๋อ
อืม
หมอลำ
อยู่น้ำหมอลำ
อยู่ในหมอลำอยู่ อหย่างเขาเอิ้นว่า สมาคม เราไปอยู่สมาคมเลย
แสดงว่าเราได้เรียนแบบอาจารย์มาหลายอาจารย์อยู่
เราว่าเราเก่งแล้วนะ แต่ว่าผมนี่มาฟังเราเบิ่งแล้วบอกว่ามันมีครูผมก็หาครูได้บ้านี่ ครูมันได้นี่ นี่ครูมัน
โอ
โอ้นับมันหน่
สิ
้
อยลงเลย
เอาทีน้อยไปเรื่อยๆ
นี่ครูมันนี่ครับตัวนี้ครับตัวนี้
โอ้
นี่ครูมัน
เวลาเขาอัดเขาดูดขึ้นบ่เวลาเขาทางออกบ่ได้ออก
เป่ามีเป่ากับดูดเป่ากับดูดนี่
ครับพอดู
อ๋อ
หาครูมันใส่กันแล้วผมก็มาหัดเฮียนอยู่หั่นเฮียนไปเฮียนมามันสิคล่องเลยบัดนี้
อืมคือกันกับดีดกีตาร์
เอา ว่ามันซินบอกง่ายๆว่ามันซินมันสิเข้ากันเลยบัด
อ๋อครับครับ วันนี้ คุณพ่อครับ อันว่าคุณพ่อได้แฟนเป็นหมอลำเนาะครับ
ผม ได้แฟนผมเป็นหมอลำแต่ผมยังบ่ทันได้
โอแคน
เป่าแคนบ่ได้เป็น
โอ
อ๋อนี่
้
เป็นวิชาชีพบังคับเลยครับเพราะว่าเมียหมอลำมันนี่
บาดนี้ล่ะ
ผัวก็ต้องเป็นหมอแคน
เออแม่นแม่น
เมียผมเป็นหมอลำแล้วบาดนี้บ่มีหมอแคนหาหมอแคนยาก
เลยเอาเลย
ผมก็เลยมาค่อยสิเป่าให้ เป่าไปเป่ามาไปมามัน
ผิดผิดถึกก็แต่มันเสียได้บาดนี้
ผิดผิดถือก็ไปมาปิ่นในบาด
โอ้นี่แหละครับพี่น้องความชำนาญ้การพี่น้องเพื่อรอดนี่
โอ นี่ความชำนาญครับอันนี้คือพรสวรรค์นะครับ
ครับพรสวรรค์ของพ่อใหญ่เพิ่นครับ
ที่แรกอ่ะผมก็เป่า ได้แต่เมียผมเลย
อืม
โอ้
ผู้อื่นเป่าบ่ได้เลย
เอาขอโทษเมียนี่
เป่าใส่บ่ได้
หมอลำซื้อหยัง
หมอลำไพ่สี
ฉายา
เสียงใส
หมอลำไพศรีเสียงใสที่ผ่านไปเมื่อกี้นี่โอ้
ครับ
เนี่ยพี่น้องเห็นบ่
วันนี้เอาไปเอามาเป็นได้บ่เนี่ย
อ๋อ
เป็นเพราะจำเป็นนี่แหละ
ครับครับ
ไปน้ำกันเบิด เขาก็ได้ผมก็ได้เงินก็ได้
มีหมอแคนก็ต้องมีหมอลำ
หมอลำ
นี่
มีเนื้อก้อยก็ต้องมีแหวน
นี่ โอ้โห
สุดยอดครับพี่น้อง
ถ้าบ่มีแว่นก็คือกันคือกัน
สุดยอดสุดยอดสุดยอด เน่
นะ เอาจักศาสตร์หนึ่งก่อนจบครับ
เอาจักก่อนนะครับ
เอาจักศาสตร์หนึ่งน้อยๆครับเอาเต้ยครับ
เต้ย ให้หัวหน้าลำใส่ได้
เต้ยบ่เปลี่ยนผม
เอา
เอาเต้ยจักหน่อยจักหน่อยเอา เต้ยกันเถิดว่าจ้ามาเต้ยกันเถิดคุณจ้า มาเต้ยอีกแล้วเต้ยของฉันหลายแนวแถว กันมวนแน่บ้านเกิดเฮา
เอาเต้ยเต้ยเต้ยช่องเฮานี่เต้ยช่องเฮานี่
หากบ้านเกิดชุมชนบ้านกลางนาโน Channel พี่น้องจงฟัง
พอแล้วครับ
เอาละครับพวกเราสนุกสนานม่วนๆเนาะครับเนาะเอา
บ่แม่นว่าพ่อดอก ผมอยากให้พี่นะพ่อ
บ่ ผมก็ว่า
มาไปบ่เป็น มันเป็นหมอลำเนาะ
ผมก็อยากว่าอยู่ อยากว่าอยากให้เซาแต่โดนแล้วมันเป็นจังได๋
ไปบ่ได้
แน่ๆ นั่นมันบ่อยาก
ครับ
อันนี้คือม่วนๆซื่อๆ หัวแซวบ้านเฮา
เป็นการเรียกน้ำจิ้มเนาะ
ครับ
ถ้าผู้ใดอยากฟังจริงๆ อยากฟังเสียงความม่วนความสนุกสนานหน้าเวทีก็
ครับ
สามารถติดตามพ่อเพิ่นได้นะครับ
ครับผม
ฉายาเพิ่นแอวหวานนะครับ พ่อแม่พี่น้อง
อันนี้ดอกขี้โพก็บ่มี
ก็รอแบบนึง
ก็คือผมนี่แหละเนาะ
คือผมนี่แหละ
ผมน้ำหนักผมมัน 60 เท่านั้น
โอ้
บ่เกิน
ครับผม
สำคัญแล้ว
เดี๋ยวนี้มัน เดี๋ยวมันก็เกือบ 80 แล้ว
ครับ อาจจะก่อนก็เป็นธรรมดาเนาะ
ครับ
ยุคสมัยก็เปลี่ยนไป ร่างกายคนเฮาก็ต้องเปลี่ยนไปคือกันนะครับ ครับ น้องครับ เป็นไงครับ ม่วนบ่ครับ หมอแคนบ้านเฮานะครับ ถ้าเกิดผู้ใดอยากจะติดต่อ อยากหรือว่าอยากติดตามผลงานพ่อเพิ่นก็สามารถที่จะติดตามตามเบอร์โทรศัพท์ที่ผมจะถิ่มไว้นะครับ แล้วก็อยู่ใต้วิดีโอนะครับ มื้อนี้นะครับเฮาได้ความรู้เกี่ยวข้องกับแคนเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมประเพณี
ครับ เกี่ยวข้องกับหมอลำนำ
บ้านเฮา เกี่ยวข้องกับหมอลำนำนะครับ แล้วก็ฮู้ว่าแฟนเพิ่นเป็นไผพร้อม
แฟนเพิ่นเป็นหมอลำ หมอแคนต้องมีหมอแคนมีหมอลำ
บางคนเขาบอกว่า FC หมอแคนนี่ มีเมียหรือยัง มีแล้ว
เป็นหมอลำครับ ไปร่วมกันครับ ทีมเดียวกัน
โอเคนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ทางรายการฮักบ้านเกิดนะครับ ก็ขอขอบคุณพ่อนะครับ หมอแคนแอวหวานนะครับ ที่มาให้ความรู้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อครับ
Okay. Yeah.
โอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ได้ดูวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าชอบก็ขอให้กดไลค์นะครับ ถ้าใช่ก็ขอให้กดแชร์นะครับ หรือชอบมากๆเลยนะครับ ก็ขอให้กด Subscribe เลยนะครับ เพราะว่าจะได้ติดตามช่องของผมนะครับ และก็จะได้ไม่พลาดในคลิปวิดีโอต่อไปของผมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ